สวัสดีตอนเช้าครับ ที่เชียงคานนะครับ ตอนนี้ก็6:30นะครับ อากาศก็สุดยอดเลยนะครับ นี่ ด้านหลังผมก็เป็น ทิวเขานะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 30 นะครับ อากาศ ดีมากๆเลยครับ 11 องศาครับพี่ๆครับ 11 องศา หนาว เด็กน้อยก็ตื่นแล้วนะครับ ก็มารับอากาศ เย็นอากาศหนาวหมดเลยนะครับ นู่นครับภรรยาและก็เด็กๆ2คนนะครับ ก็กำลังเล่นยิง sniper เมื่อคืนพาไป ถนนคนเดินก็ได้ ปืนมา2กระบอก ยิงทั้งคืนนะครับไม่ได้นอนเลยครับ ทางนี้ก็สวยนะครับนี่ ผมชอบมันเนี่ยเหมือนบันไดเนาะแต่ว่า เขาจะเอาแผ่นพื้นนะครับแผ่นพื้นมาซอยมาตัด นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศตอนเช้าครับ รับชมได้เลยครับ ดูหมอกทะเลหมอกข้างบนก็มีนะไปถ่ายรูปข้างบนก็ได้ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปข้างบนครับ อันนี้ที่พักของเราครับ สวยนะครับบรรยากาศสวยมากๆเลย ด้านนี้ก็เริ่มมีหมอกแล้วนะครับ นี่ เหมือนหมอกจะมาจับ ด้านบนของ น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวผมพาถ่ายด้านบนแล้วก็ชม รีวิวลงมาข้างล่างเนาะ อันนี้จะเป็นบันไดครับ บันไดขึ้นด้านบนนะครับ
เร็วๆ น้องหันเอาปืนลงอีกมันสูง
กำลังแอคท่าให้คุณแม่ถ่ายนะครับ <laughs> เอาเลยลูก โอ้โหโอ้โห โอ้โห สองกล้องด้วยนะ ไม่ธรรมดานะยิงด้วยสองกล้องด้วยนะเนี่ย น้องจะเป็นทหารเหรอลูก ใช่ เยี่ยมเยี่ยม ถ้าเสือมาน้องทำยังไง
ยิงมันเลย
ยิงมันเลยไม่วิ่งเลยลูก ไม่ใช่ <laughs> เอาเลยเหรอครับยิงเลยเหรอ หรือว่าวิ่งหนี
แล้วมันนั้นหนีไม่เห็นปืน
ฮะ
ถ้ามันนั้นหนีไม่เห็นปืน
มันไม่เห็นปืน มันจะวิ่งหนีน้องแล้ว
มันกลัวปืนเหรอ
ใช่ครับ แต่ถ้าเจอจริงๆป้าว่าวิ่งหนีนะ ไม่มีใครอยู่หรอก
ทำไม
<laughs> ก็กลัวไง ปัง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 เอื้อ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  เอื้อ นี่ครับ จะพามาชมวิวด้านบนนะครับ นี่ตอนเช้านะครับ นี่เป็นบันไดขึ้นนะครับ ที่เมื่อคืนนั้นมาเล่นกับพวกพี่ป้าน้าอาด้านบนนะครับ ก็เพิ่งมารู้จักกันอยู่ที่นี่แหละครับนะครับ ก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ โอเคโอ้ถึงแล้วสั่นมากๆเลย นี่ครับ นี่บรรยากาศตอนเช้าครับ บนภูนะครับ นะตอนนี้ก็11องศาครับแต่เดินขึ้นมาด้านบนนี้9องศาครับพี่น้องครับ ฟังเสียงก็ได้ครับแต่เมื่อคืนไม่เท่าไหร่นะครับเมื่อคืนไม่หนาว เมื่อคืนยังธรรมดาเนาะเมื่อคืนผมยังบอกว่า ประมาณสัก18องศาหรือ16องศาเนาะ นี่ครับถ้าเรา ไปด้านล่างนะครับอันนี้จะเป็นภูนะครับเป็นภูที่อยู่ ข้างๆที่เราพักนะครับ นี่ นะครับเสน่ห์ของเชียงคานนะครับแต่เรามา มันเป็น ช่วงปลายแล้วนะครับปลายซีซั่นเนาะ ถ้าเราช่วงเรามาหน้าฝนต้นหนาวนี่จะอากาศดีมากๆเลยนะครับ นี่ พวกพ่อพวกแม่พวกพี่นะครับก็ออกมารับอากาศเย็นอากาศหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็7 โมงแล้วครับผม ก็เริ่มกันตื่นกันแล้ว ตอนนี้กำลังจะพาเด็กๆนะครับ ไปทานข้าวกันนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่บนหัวกระโจมเลยนะครับนี่ สวยงาม ก็ค่อยเดินนะลูก ท่านรอก่อน ก็นี่จะเป็น ที่รับทานอาหารนะครับ บรรยากาศก็สวยนะครับสวยงามเลย เดี๋ยวเราไปเอาแมสก่อนเดี๋ยวป้าพาไปเอาแมสก่อน เช้านี้เราจะฝากท้องไว้ที่นี่ครับ ที่นี่ครับ เราฝากท้องไว้ที่นี่นะ พาเด็กไปเอาแมสก่อนนะครับ นี่บรรยากาศ ก่อนขึ้นไปรับทานอาหารครับ ตอนนี้8 โมงเช้าแล้วนะครับ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ อยู่ที่9องศาเนาะ ตอนเช้านั้น10นี่ ไปเลยพี่พายขึ้นไปเลยครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับร้านกับข้าว ที่เราจะมาฝากท้องเช้านี้ครับ
ชันชัน
จะเวียนหัว มันอากาศดีดี นี่ บรรยากาศเรียบง่ายครับบรรยากาศภายในร้านนะครับนี่ เมื่อคืนเราก็ฝากท้องที่นี่ครับเมื่อคืนนะครับ ด้านนอกก็ ทานเข้าไปชมวิวไปนะครับ นี่อาหารเช้าของเรานะครับ นี่ได้ข้าวต้มนะครับ ได้ข้าวต้มได้ขนมปังไข่กระทะนะครับ ขอรับประทานข้าวก่อนนะครับ เพิ่มพลังเรียบร้อยครับ หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะไปเก็บข้าวของนะครับ ไปเที่ยวกันต่อนะครับ เอาละ <laughs> ทหารน้อย ทหารน้อย <laughs> ทีนี้เป็นอากาศช่วงเช้าครับ ก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับกับเด็กๆนะครับ ก็กำลังจะไป เก็บของนะครับ ก็ไปเช็คเอาท์นะครับแล้วก็ไปเที่ยวต่อเนาะ นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ กับครอบครัวนะครับ นี่พากันกินข้าว เสร็จเรียบร้อยครับ แม่กับลูกก็กำลังเดินถ่ายรูปกันมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวถ่ายให้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปเก็บของก่อนนะครับสำหรับคลิปที่รีสอร์ทขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว